สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
นี่ก็มา
มื้อนี้สามสาวจะมาช่วยเราทำอะไรนะป้าแอนนะ พี่พลอย
ไม่ วันนี้เรากินผัก
มีน้อย
อ๋อมินน้อยด้วยเหรอคะ มีมินน้อยด้วยเหรอโอ้ยบัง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  เออเขาก็อยากมีเนี่ยลืมพูดมินน้อยด้วย เอ้ยวันนี้เมนูผักหวานของเราเนี่ยผักหวานต้นเดียวเราวันนั้นนั่นเนี่ย
ผักหวาน
ต้นเดียวเต็มถาดเลย
เก็บตอนจะมา
สวยมาก
เก็บก่อนจะมาใช่ สวยมาก
แล้วก็กินขนมปังอ่ะ
ค่อยนะมากแบบนี้แล้วมันเป็นเบอร์
โอ้แล้วกินขนมปังด้วยเก่งมากค่ะ โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เดี๋ยว
ทำตรงนี้หน่อยเด้ทำตรงนี้
เรามาทำเมนู เออก็เกาสิคะหนูก็มีมือนะคะ
เกาเลยเออ
ใช่ไหม <laughs>
ไปเกาเถอะ
เออ
เข้าใจสาวว่ามันไม่ใช่คนนะมิน
<laughs> เหมือนลิงเลยใครเป็นลิงเนี่ย
ก็หนูเต้นอยู่ดิ
หนูเต้นเหรอเออหนูเต้นเหรอคะโอเค
แล้วน้ำปั่น
เดี๋ยวจะทำเมนูนี้ก่อนนะคะ
อะไรนะปั่นแต่เมื่อวานหนูทิ้งตั้งแต่ที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวจะแกงขี้เหล็กก่อนนะคะ
ตั้งแต่ที่นี่แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เขาก็เก็บสิเดี๋ยวมุดไป
เอามือที่
มีคนเก็บทิ้ง
พวกมึงก็ได้บ้านเอาไว้สิเลย
ขวดน้ำมามามา
หมา
ไปแล้วไปแล้ว
มันเหี่ยว
ปลาหมึกอยู่ไหนป้าไทยบ้าน ปลาหมึกกันปลาหมึกแห้งนะเจ้าเอาไว้สิเลย ไว้ข้างหน้าก็มันจะได้เนาะ
พี่พลอย พี่พลอยวันนี้พี่พลอยจะไปซื้อขนมกับแม่หนูไหม
ไม่รู้
นี่บอก
ไม่มีตังค์เอาตังค์ให้มินซื้อดินเบาเมื่อวานแล้ว
กับปลากระป๋องนี่บอกเห็นแล้วนี่เห็นแล้วเห็นแล้วจ้า
จากบ้าน
แล้ว
ก็ขอตังค์เด้ง
ก็ขอตังค์เบง
อะไรคะซื้ออะไรคะ
ดินเบาเมื่อวานไงพี่พลอยซื้อให้นะ
อ๋อใครซื้อให้นะ
มินมาถามมาว่าพี่พอจะวันนี้พอจะไปซื้อขนมกับแม่หนูไหมพี่พลอยมี
พี่พลอยบอกว่าพี่พลอยไม่มีตังค์แล้วเพราะเมื่อวานซื้อให้น้องมินแล้ว
อ๋อซื้อให้น้องมินแล้ว เอ
ไปนั่นเดทแล้วได้รับผิดชอบเดียวเนาะสุเนาะ
้ย
มันก็มี
โอเคเมนูนี้เราจะ แกงขี้เหล็กกัน มาใส่
โหลดมันอัพโหลดนะมันลงหมดละ
เขาลบเบิดเลยบอก
เออมันยังลงไม่ได้
มันได้ นี่อันนั้น ลงไม่ก็ได้
มันคือลงสาแถมมันเป็นน้ำเจ้าไลฟ์สดบ่
เอาขี้เหล็กใส่ปลาหมึกนะทุกคนโอ้ยถ้ามีไข่มดแดงลูกโตนี่สุดยอดเลยนะ
ที่เจ้าคือลงได้ช้าใช่ไหม ถ้ามันอยู่กับตัวอัพโหลดนะได้ตามมัน
เออตามมาแล้วล่ะ
เอาเพชรอ่อนบ้ามันคือมีเพชรเบะ ไม่เป็นไรเอาอันแดงผสมเลย แล้วเพชรอ่อนว่ามันคือมีเพชร
น้ำยาซักผ้าป้าแตนบ่ได้
เออของแขน
อ่ะว่าละหึ่นมาแล้วไม่ใช่ละหึ่นหรอ ที่ไปที่มาไม่ใช่ละหึ่นซ้ำจริง
ลืมแล้วล่ะ โอ้เม็ดเอ๊ะ จ้าแล้วแต่บอกมา
จ้าแล้วอ่ะมันเย็น
เอาเปิดน้ำเปิดใหม่ อุ่นมันละเอียดละอ่อน ว่า เดี๋ยวร้อย อ่ะ ตอนแรก
เรื่องนี้เขากำเย็นนี่เขาไปซ่าเขาว่า
<laughs> เออเท่านั้นละ
อันนี้ไอ้กำเย็นจะได้มันก็หนาว
เออมันก็หนาวค่ะเห็นอาบน้ำอุ่นสักค่ะยุ
เออก็คือเดียว
สบู่เนี่ยเปลวของเพื่อนเนี่ยบอกสบู่
เดี๋ยว แม่คุยธุระอยู่แล้วอีรอบนึงกันเนี่ย ยังมีได้ลง ยังงานไม่ออกมาได้ของงานบ่
อันสองงานและสูตรอันเดียวบ่หรือว่าอันคนละ
เสร็จแล้วเมนูแกงขี้เหล็กของเรานะคะส่วนย่าก็นึ่งผัก นี่นะคะ ผักนี่โอ้ยผักบ้านเรา เขาเรียกว่าอะไรผักหนามแล้วก็ผักกูดแล้วก็ข่านะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนึ่งผักหวานกัน นี่ นึ่งผักเสร็จแล้วนี่นะคะเสร็จแล้ว นี่ แล้วเราก็จะนึ่งผักหวานต่อ
เดี๋ยวสับปะรดเอามันก็จะหวานหรือเปล่าวะ
มันจะหวานไหมติ ส่วนป้าทบ้านนะคะก็จะทำเมนูไทยๆนะให้น้องๆกินกันนะกินทั้งเมนูไทยๆเมนูลาวๆนะทุกคน
ก็
แกงขี้เหล็กนะเรียบร้อยหม้อใหญ่เลย
ถนัดไทยๆก็ไทย
แมน
รสนะ
นี่นะ
แล้วสับปะรด
แจ่วของเรา
มันอร่อยก็อร่อย
ส่วนป้าทบ้านก็จะจัดเมนู ผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน
เมนูไทยๆ
ไทยๆ
เมนูนี้ต้องผัดปุ๊บกินปั๊บ
แมน โอ้มินน้อยประกาศขายอะไรนะ ฮะ มินน้อยประกาศขายอะไรนะลูก
นี่คันนี้ ประกาศเลย
สีแดงมากเลย
ตรงกับวันอะไร
กี่บาทคะกี่บาทคะ
รถหลายคันบ่มิน
รถอะไรคันประกาศขาย3 บาทประกาศขายค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใครจะรับซื้อเนาะนี่
อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
คันนี้ไปขายมาแล้ว 10 บาท
ขายมาแล้ว10 บาท
นี่จะสไลด์ลดลงก่อนนะคะ
โอ้
จะสไลด์ลดลง
อันนี้กี่บาทนะคะ
อันก็10 บาท
10 บาท
10 บาท
โอ้ถูกมาก
ของใครคะประกาศขายนี่ของใครคะนี่น่ะ
สไลด์ลดลงแล้วนะคะ สไลด์
<laughs> นี่ฮะ
ถึงขั้นประกาศขาย
รถนาง ประกาศขายเลย
ถึงขั้นประกาศขายเลยนะ
ขายคันไหนคะ ขายคันไหนคะ
อัน นี้
คันนี้เหรอคะ
ขายคันนี้
โอ
ทำไมคะ
้
เดี๋ยว
ขายทำไมคะ
ผมแม่ค้าใส่
คัน
ลูกขับให้ดูค่ะเบาะก็พังค่ะเลยค่ะ 3 บาท
อ๋อบอกแล้วค่ะ
เราพังค่ะเนี่ยค่ะทุกคนมันพังถึงนี้นะเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้น้องมืดตั้มให้
อ่า ทุกคน ให้ลุงมืดซ่อมให้
โอ๊ยแตก
โอ้
บอกลุงมืดแล้วบอกให้ลุงมืดซ่อมให้นี่นะ
มันพังและประกาศขายจะมีคนขายซื้อไหมเนี่ย
10 บาทน่าจะมีคนซื้อ
ให้แม่ค่ะให้แม่ค่ะ
เอา
ว้าวว้ายเจ็บอ่ะ
ให้ใครจะโอ้
ตะปูรุด
อะไรนะตะปูตำก้นแล้วนี่ ลุงมืดยังไม่ซ่อมให้
ปู
โอ
เลยตะปูตำ
รุด
้ย
ก้นแล้ว โอ้
ตะปูตามตูดแล้ว
ตำก้นแหลมแล้ว
โอ้ย
หอมผัด
กระทะหน้าดำดำหน้าดำ จะให้น้องพลอยตลก ถ่ายคลิปไปตลกไปให้น้องพลอย เดี๋ยวนะ เราก็ ตั้งจอรีโมทของเรามั่ง ปลาร้านี่ไม่กินไม่กินไม่กินปลาร้าออกไปปลาร้าออกไป นี่ นี่ YouTube นี่
ขอคลิปก่อนนะ
ไปด้วยน้ำมัน
ถ่ายถ่ายน้องลูกกับรายไม่ได้นะ
มันไม่
ก็ไม่ได้รอนี่แหละ
จอที่กระทะเลยนะจอกระทะเลยนะ
ต่อที่กระทะเลย
จอกระทะเลย จอกระทะ เราผัดกันดูกัน
เราจะกิน กับข้าวสองภาค
ภาคอีสาน
วันนี้อีสาน
อีสานปะทะ
จนถึงอะไรนะ บางขุนเทียนบ่ บ้านป้าที่บ้านอยู่บางขุนเทียน
ชน
อ้าว
ไฟดับ
เอาไม่ได้พัดบอกโอน ไปตอบไปก่อนก็ได้
โอน
หลายวันแล้วย่า
อืมใช่ อืม
ดูหน่อยไปไหน
ตัวที่ตา
งั้น
ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่จะอร่อย
นะ
โอ้ว้าวน่าอร่อยจังเลย
เราใส่ของที่เรามีนะ วันนี้พริกหยวกมีพริกหยวกด้วย
เราที่เราหาได้
หอมหัวแดงเราไม่มีนะหอมใหญ่
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ